หมดเวลาชะตาขาด กัมพูชาหรือไอ้เขมร วันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง หนังสือพิมพ์จินหัวของจีนนี่นะครับได้ออกข่าวลงข่าวแล้วนะครับว่าการขุดคลองฟูนันเตโชของทางเขมรนั้น นะครับจีนส่อแววจะไม่ลงทุนร่วมด้วย แล้วเตรียมที่จะอะไรฮะเรียกเงินกู้จากกัมพูชาหรือเรียกเงินกู้จากเขมรคืน นะครับสืบเนื่องมาจากว่านะครับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ย ได้มีการประกาศคว่ำบาตรไปเมื่อวานนี้นะครับทำให้ธุรกิจหลายธุรกิจที่เป็นธุรกิจข้ามชาติมาลงทุนทำ อยู่ในประเทศเขมรนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพวกโรงงานเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เป็นจำนวนมากที่ผลิตจากเขมรและนำส่งออกไปทางสหภาพยุโรปและภาคแล้วก็ในส่วนของ คนตะวันตกตะวันออกกลางอะไรพวกนี้เนี่ย ตอนนี้นะครับเจ้าของกิจการต่างๆนะครับเตรียมประกาศแล้วว่าจะถอนตัวออกจาก การลงทุนกัมพูชาทำให้จีนเนี่ยนะครับ <coughs> มีความวิตกกังวลนะครับในส่วนของเรื่องการ ที่จะต่อทุนกับคลองฟูนันเตโช และที่สำคัญ นะครับทางด่วนนะครับทางทางด่วนที่ตอนนี้เขมรเนี่ยก็กำลังอวยเขาว่าถนนนี้เรียบแป้เลยนะครับ ตอนนี้จีนนี่นะครับบอกไม่คุ้มทุนที่จะลงทุนร่วมด้วยแล้ว รวมถึงเลยครับรวมถึงสนามบิน ที่ไปก่อสร้างอีกตั้ง หนึ่งพัน ที่ของงบประมาณเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับตอนนี้จีนรู้สึกบอกจะไม่คุ้มแล้วแล้วก็มีการทบทวนว่า อาจจะระงับการช่วยเหลือเงินทุนในด้านต่างๆเนื่องจากว่า จีนทราบว่านายฮุนเซนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีของเขมรเนี่ย ได้ไปปรารภปราศัยเอาไว้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยว่าวันนี้เขมรพร้อมที่จะเปิดโลกใหม่ให้กับคนทั่วโลกได้มาชมนะครับ วัฒนธรรมอันเก่าแก่ของเขมรรวมถึงการระดมทุนนั่นหมายความว่าเขมรเตรียมที่จะกู้เงิน เตรียมที่จะกู้เงินจากนานาชาตินะครับประเทศไหนให้กู้กูเอาหมดนะถึงแม้ว่าจีนจะไม่ร่วมลงทุนแล้วจีนกำลังจะอะไรทวงเงินคืนแล้วแต่เขมรก็เดินหน้าที่จะกู้เงินต่อโดยหลอกคนกัมพูชาทั้งประเทศว่า เรามีโอกาสที่จะพัฒนาและก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน นะครับโดยการทำสนามบินให้เรียบร้อยโดยการทำคลองต่อให้เรียบร้อยที่ไปทะลุออกอ่าวไทย วันนี้คนเขมรยังโง่เหมือนเดิม ยังมีการสนับสนุนให้นายอะไรฮะฮุนเซนมาเน็ตไปกู้เงินเพื่อที่จะอะไรฮะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของเขมรต่อไป ไม่สร้างกำแพงใหม่แล้วเหรอครับจะสร้างสนามบินแล้วไหมครับนั่นมันหมายความว่ายังไง นั่นมันหมายความว่าวิกฤตนะครับของเขมรเนี่ยตอนนี้ อยู่ในขีดตกต่ำสุดนะครับถ้าเกิดจีนสรุปได้ว่าจะไม่สนับสนุนเงินทุนให้กับเขมรต่อนั่นมันหมายความว่าเขมรจบชีวิตเลยนะฮะจบชีวิตทันทีเลยเพราะเงิน เงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขมรเอามาใช้เนี่ยเป็นเงินเป็นเงินหยวนจีนทั้งนั้นเลย นะครับส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับภายนอกเขากู้กันมายังมีอีกหลายประเทศที่ไม่กล้าให้เขมรกู้ อันนี้คือหายนะของเขมร ประเทศเขมรมีนายฮุนเซนมาเน็ตมีนายฮุนเซนเตโช ประเทศไทย ก็มีสองพ่อลูกเหมือนกัน ไทยจึงไม่ต่างอะไรกับเขมรตอนนี้แต่ไทยยังดีกว่าหน่อยหนึ่งซึ่ง นะครับประเทศไทยเนี่ยยังมีพันธมิตรอยู่อีกมากมายก่ายกองทั่วโลกนี่คือความโชคดีแต่ความโชคร้ายก็คือเราได้สองอะไรฮะสองพ่อลูกนี้มาบริหารบ้านเมือง มันจึงเป็นความโชคร้ายต้องบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้พี่น้องเขมร นอกจากจะเตรียมตัวตกงานแล้วจะต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าหนีเข้ามาในประเทศไทยอีก ประเทศไทยเตรียมตัวรอรับเลยนะครับว่าเหล่าบรรดาเขมรจะต้องเข้ามาแย่งงานคนไทยทำต้องมาขอทานทำลายภาพลักษณ์เมืองไทย และก็เขมรอีกส่วนหนึ่งก็เตรียมที่อะไรฮะเตรียมที่จะเลิกเคมและเตรียมที่จะเก็บเสื้อผ้ามาอยู่เมืองไทย ขอให้โชคดีไซโยนาระคแมร์